เฮ้ยเราน่าจะทันหรือเปล่า เขากำลังมุงอะไรกันอยู่ สวัสดีค่ะ แม่แม่เองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินดูขบวนแห่เทียนเหง หรือว่าเทียนพันเล่มของเทศกาลออกหว่านะคะ ที่แม่สะเรียงเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เราได้ยินขบวนแห่แล้วแต่ไม่รู้ตอนนี้ขบวนแห่ถึงไหน แล้วเขาจะแบบเดินไปทางไหน <laughs> ตอนนี้เราได้ยินเสียงแห่แล้วทุกคนแต่ว่าไม่รู้เขาขบวนเขาไปถึงไหนแล้ว คือก็จะเดินแห่กัน รอบๆเนี่ยเทศบาลตำบลแม่สะเรียงเนี่ยค่ะ นี่เส้นนี้จะเป็นโคมดาวนะคะ โคมพื้นถิ่นของแม่สะเรียงก็จะมีโคมดาวโคมหกเหลี่ยมโคมสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ ไงความรู้ คือทำมาหลายปีก็พอจะจำได้บ้างนี่โซนนี้เป็นโคมดาวนะจ๊ะ มืออาจจะไม่ค่อยนิ่งนะคะ <laughs> เราไม่มีออสโมตำเลยค่ะ เราจะบังใครไหมนะ มาแล้วมาแล้ว อันนี้ลำดับ นี่มันเราจะเห็นเมื่อเช้านะ เมื่อเช้าไปงาน มีนางนกอีกแล้ว มาเดินกันหลายชุมชนมากนะคะ ตอนนี้ แบบอยากรู้สึกอยากถีบคอใครสักคนมากดูดิ คือมันสูงคือมันไม่เห็นนะคนมันเยอะมากเลยค่ะ
จึงสามารถมองเห็นกันได้ทั้งหมด
ตอนนี้เราก็ดูขบวนแห่ไปหลายขบวนมากนะคะตอนนี้ก็คือว่าจะกลับ
มีเทวดามนุษย์ และสัตว์ในป่าหิมพานต์
ที่พักแล้วนะ
พากันมา
สวยงามมากนะ ทั้งดำนกกิ่งกระดาษแล้วก็มี ก้าแล้วก้าลาย ตีกลองสะบัดชัยซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมของชาวล้านนาเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นล้านนาตะวันตกนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะกลับที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย